สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับก็มาพบกับเบาหลองเช่นเคยในคลิปที่2นะครับคลิปนี้ก็เป็นแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับงวดประจำวันที่26นะครับเดือน6 2565นะครับก็เป็นคลิปสูตร2เม็ดมัดรวม4นอยเช่นเคยนะครับมีนอยเฉพาะกิจ นอยรอบพิเศษนอยรอบปกติแล้วก็ VIP นะครับผม สำหรับแนวทางในโค้งสุดท้ายนะครับเมื่อวานนี้ ผมให้เด่น0กับเด่น6ไปนะครับพี่ๆผมไม่ได้เอา แผ่นกระดาษนี้มานะครับลืมที่ทำงานนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ผมทำคลิปที่ทำงานนะครับก็ลืมเอามานะครับพี่ๆต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ เมื่อวานนี้ เด่น6เด่น6เด่น0นะครับน้องวิ่งรูดที่6นะครับก็0นี้น่าจะเข้าในที่รอบเฉพาะกิจนะครับ06นะครับผมส่วนตัววิ่งรูดนะครับผมเน้นไปในรอบพิเศษน่าจะเข้าในรอบปกติ นะครับเข้าในรอบปกติแล้วก็ VIP นะครับผมเนาะก็เมื่อวานนี้จะมี68นะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับพี่ๆจะมี68กับ46ในรอบ VIP นะครับถ้าเกิดใครตามตัววิ่งรูดนะครับเมื่อวานนี้ผมให้วิ่งรูดที่6นะครับสำหรับในโค้งสุดท้ายนะครับ สำหรับแนวทางวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันต่อนะครับก่อนไปรับชมนะครับ ตัวเลขทุกตัวนะครับผมได้มาจากสูตรคำนวณนะครับผมให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเด็กต่ำกว่า18ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับผม ก็สำหรับแนวทางวันนี้เนาะก็เป็นวันหยุดนะครับของหลายๆท่านนะครับผมก็ขอให้มา ในตัวเน้นขอให้ปังๆก็แล้วกันนะครับเนาะอยากให้พี่ๆ FC มีโชคกันนะครับ สำหรับนะครับในโค้งสุดท้ายวันนี้ผมให้เด่นไปที่นะครับ ผมให้เด่นไปที่9นะครับ แล้วก็6นะครับพี่ๆสายวิ่งสายลูดนะครับสายวิ่งสายลูดในโค้งสุดท้ายผมยัง ชอบตัวเดิมเมื่อวานนี้นะครับก็คือวิ่งลูดที่6นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะเน้นไปในรอบนะครับ พิเศษนะครับพี่ๆรอบพิเศษนะครับลอง VIP นะครับผมเน้นรอบพิเศษลอง VIP นะครับ สำหรับตัวเด่นนะครับเด่น9นะครับก็จะมี90นะครับ91 95 98นะครับผมส่วนเด่น6วิ่งรุ่นที่6ก็จะมีนะครับ61 62 67 แล้วก็ 69 นะครับพี่ๆ ส่วนที่จะเน้นให้นะครับ4คู่นะครับ สำหรับท่านใดที่ทุนเยอะนะครับก็ลองพิจารณาตัวเด่นวิ่งรูดได้นะครับพี่ๆ สำหรับนะครับตัวเด่นนะครับที่ผมจะเน้นให้นะครับก็จะมีนะครับผม 90 นะครับ 98 61 แล้วก็ 67 นะครับพี่ๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในโค้งสุดท้ายนะครับผม ก็ขอให้มาในตัวที่เราเน้นให้นะครับพี่ๆเนาะ สำหรับในสูตรนี้จะไม่มีตัวรองนะครับส่วนมากผมจะไม่ค่อยให้ตัวรองนะครับพี่ๆเนาะก็วัดให้ เด่นละ4คู่ไปเลยนะครับเด่นละ4คู่เน้นให้ก็คือเด่นละ2คู่นะครับเนาะก็ลองพิจารณาดูนะครับพี่ๆเนาะชื่นชอบค่อยตามนะครับ สำหรับนะครับหลักร้อยนะครับผมหลักร้อยผมให้ไปที่เลข0นะครับพี่ๆผมให้ไปที่เลข0นะครับ ก็จะเป็นนะครับผม0 9 8นะครับ0 6 1นะครับ นี่เลยก็ประมาณนี้นะครับ ก็ขอให้นะครับขอให้มาในตัวเน้นเนาะวันนี้นะครับผมเนาะก่อนออกไปนะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับทุกๆกำลังแรงใจนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กันนะครับผมเนาะถ้าพี่ๆท่านใดนะครับที่มีเวลานะครับเนาะก็ดูโฆษณานะครับให้แอดด้วยนะครับเพราะว่าโฆษณาก็คือ1กำลังใจดีๆในทางช่องนะครับพี่ๆขอขอบคุณมากๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ